สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิต่างๆนะครับ หรือว่าเป็น วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ เราก็จะมีการนำเสนอการรีวิวนะครับเรื่องราวนะครับในแต่ละรุ่นในแต่ละเกจินะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้องก่อนนะครับ โดยเฉพาะคนที่ถูกใจไว้นะครับ ทุกๆเดือนนะครับ ทางช่องของเราก็จะมีการ แจกรางวัลนะครับ แจกรางวัลเป็นพระเครื่องหรือว่าวัตถุมงคลให้กับ เอฟ ซี เนาะหรือว่าทุกคนที่เข้ามาชมช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ได้ทุกๆเดือนเลยนะครับ เดือนละประมาณ หนึ่งถึงสอง รางวัลนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับก็จะนำนะครับวัตถุมงคลของ ท่านหลวงพ่อพระครูนะครับหลวงปู่หลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ หรือว่า มงคลวัชราจารย์ หรือว่า หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนทางทหารนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับสำหรับสายสะสมนะผมบอกเลย ใครที่เป็นสายเก็บสะสมนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสม เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นของวัดสร้างนะครับ วัดสร้างเองนะครับเป็นเหรียญรุ่นวัดสร้างเองไม่ใช่เซียนไม่ใช่ คนภายนอกนะครับที่เข้ามาสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ วัดสร้างก็ประโยชน์หลักๆนะครับ ก็จะ เราก็รู้เนาะถ้าวัดสร้างเองนะครับ ผลประโยชน์หรือว่า รายได้ต่างๆนะครับ ก็จะโดยส่วนมากนะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็จะเข้าที่วัดเป็นหลัก ดังนั้นใครที่ชอบแนว ของวัดสร้างนะครับ ก็เหรียญของหลายๆเกจิที่เป็นสายของวัดสร้างก็จะได้รับความนิยมนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ เกี่ยวกับการฉลองนะครับ การเลื่อนสมณศักดิ์นะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับหรือว่า พระราชมงคลวัชราจารย์นั่นเองนะครับนั่นนี้ก็มีมาให้ดูสองเหรียญนะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับการฉลองเนี่ย นะครับเราก็จะ มีอยู่ทั้งหมดนี่ครับตามหนังสือนะ มีหนังสือรับรองมีหนังสือจากทางวัดนี่นะครับคำสั่งเจ้าอาวาสวัดทานทหารหรือว่าวัดห้วยด้วนนะครับนี่ครับมีการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับที่ระลึกการตั้งสมณศักดิ์นะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับจำนวนทั้งหมดห้ารุ่นนะจะมีการ คล้ายๆกับว่าเป็นการ การตั้งสมณศักดิ์ให้กับหลวงพ่อนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดห้ารุ่นรุ่นที่หนึ่งก็คือรุ่นฉลอง สมณศักดิ์รุ่นที่สอง หนึ่งร้อยปีฟ้าประทานออกมาแล้วนะพี่นะ รุ่นหนึ่งไอตัวที่หนึ่งตัวที่สองออกมาแล้วรุ่นที่สามก็ออกมาแล้วนะครับมหามงคลหนึ่งร้อยปีเนี่ย นะครับรุ่นที่สี่นี้เจ้าคุณพัดประทานพรและรุ่นที่ห้าไตรมาสนะครับรุ่นไตรมาสนะครับทั้งห้ารุ่นนี้จะเป็น รุ่นที่จะวัดจะสร้างเองทั้งหมดนะ ดังนั้นใครเช่าหารุ่นนี้ก็ถือว่าสบายใจได้เลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมอย่างที่ผมบอกนะครับมีหนังสือมีการจัดตั้งคณะกรรมการอะไรต่างๆชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับอ่าก็นี่เลยนะครับก็ มีหนังสือต่างๆนะครับตรงนี้ก็ฝากนะครับใครที่สนใจแนววัดสร้างนะครับนี่ครับแต่ละรุ่นก็จะมีแบบมีพิมพ์ไว้เรียบร้อยนะครับรุ่นที่เรานำเสนอวันนี้ก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับนี่นะครับรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น อีกหลายรุ่นนะเดี๋ยวผมก็จะหามาแล้วรุ่นวัดสร้างผมก็ชอบนะครับวัดสร้างนี่ค่อนข้างชอบเลยเพราะว่า วัตถุประสงค์ต่างๆก็ค่อนข้างชัดเจนเนาะ นี่ครับรุ่นฉลองสมณศักดิ์ให้กับหลวงพ่อนะครับตรงนี้นะครับก็มีหนังสือและก็รายละเอียดการจัดสร้างต่างๆค่อนข้างชัดเจนดังนั้นใครที่ชอบแนววัดสร้างนะและเหรียญ รุ่นนี้ก็สวยเลยนะครับเป็นเหรียญตามรอย หลวงพ่อเดิมเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเหรียญที่อยู่ในกล่องวันนี้มีมีแค่สองเหรียญนะวันนี้นี่ครับเราดูที่ลักษณะตัวกล่องก่อน ของเหรียญวัดสร้าง ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวเหรียญและตัวกล่องเป็นลักษณะยังไงนะครับลักษณะตัวกล่องนะครับก็จะเป็น สีลักษณะนี้นะครับที่ระลึกในการตั้งสมณศักดิ์นะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ พัดนะครับ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่เลยนะครับ ลักษณะตัวกล่องด้านหลังมียี่ห้อไหมหาไม่มีนะครับ ด้านหลังจะเป็นนี่นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นรายการเป็นอะไรของเขานะครับที่เจ้าของเดิมเขาติดไว้ วันนี้เป็นเนื้ออ่า อัลปาก้านะครับอัลปาก้านะที่เอามาให้ชมกันนะครับมีสอง มีสองลายนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้า ลงยาแดงเนาะอันนี้เนื้อปากกาลงยาแดงขอบเขียวนะโอ้ลักษณะตัวเหรียญจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นเหรียญตามรอยหลวงพ่อเดิมนะครับถ้าใครเคยมีเหรียญหลวงพ่อเดิม นะครับนี่เลยนะครับ อันนี้จะซีลไหมแตกหรือยังนะฮะแตกแล้วเดี๋ยว ถุงซีลแตกแล้วเดี๋ยวจะมาดูข้างนอกโอ้โหนี่นะครับ ลายกระหนกนะพี่นะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเจ้าคุณพัดนะครับนี่นะครับอย่าลืมนะครับว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่เป็นวัดสร้างนะพี่นะ รุ่นที่เป็นวัดสร้างนะครับน่าเก็บสะสมมากสวยๆเลยนะพี่นี่ครับ ขอบเขียวนะครับ ลักษณะด้านหน้านะพี่นะ ลักษณะด้านหน้านะครับ นี่เลยนะครับลักษณะด้านหลังนะครับเรามาดูนะครับ นี่นะครับรุ่นแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ปึ๊บก็จะมีหมายเลขโค้ดนะครับยิงโค้ดเลเซอร์นะ จอเก้านะครับเป็นจอเก้าน่าจะเป็นรายการเนาะ ที่ระลึกนะครับในการตั้งสมณศักดิ์นะครับ นี่เลยนะครับ วัดทานทหารห้วยด้วนนะครับตัวนี้แล้วก็จังหวัดนครสวรรค์นะ ลักษณะด้านหลังก็จะเป็นลายกระหนกเหมือนกันนะครับลักษณะด้านหลังก็จะเป็นลายกระหนก เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีการลงยานะ นี่นะครับเป็นเหมือน ตัวเหรียญก็ขนาดหนาพอสมควรเลยนะครับขนาดของเหรียญก็หนาพอสมควรเลย นะครับ นี่นะครับ ตัวเหรียญก็หนาพอสมควรนี่คือเหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เหรียญนี้ก็เนื้ออัปปาก้าเหมือนกันนะครับนี่ครับแต่ว่าการลงยาอาจจะเลอะนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับก็ นะครับมาจากโรงงานนะครับนี่ครับการลงยาเขาจะเลอะ สีน้ำเงินตัวนี้อาจจะเลอะขึ้นมานิดนึงกับตรงนี้นะครับนะ มีตำหนิเล็กน้อยนะครับนี่แต่ว่า ถ้าไม่มีตำหนิตรงนี้น่าจะสวยมากเลยนะองค์นี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับเน้นพุทธคุณก็รับได้นะองค์นี้จะลดให้นะครับ <laughs> ลดราคาให้นิดนึงนะครับ แต่ว่าสวยนะลายธงชาตินะครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวลักษณะด้านหลังนี่ครับจะเป็นจอแปดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเลขสี่สิบเก้านะครับ ก็สวยนะครับนี่ครับเป็น อ่าเป็นพัดนะครับ พัดยศเนาะ ดังนั้นนะครับใครสนใจ เหรียญแนววัดสร้างนะพี่นะเหรียญแนววัดสร้างแล้วก็อ่า เป็นเหรียญที่ถือว่าฉลองนะครับที่ระลึกในการฉลองสมณศักดิ์นะครับให้กับ หลวงพ่อหรือว่าพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะรุ่นแรกนะครับนี่คือเหรียญวัดสร้างที่น่าเก็บสะสมนะครับผมเชื่อว่ารุ่นนี้ก็น่าจะเก็บได้ยาวๆนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญวัดสร้างเองมีหนังสือรับรองอะไรต่างๆค่อนข้างชัดเจนนะครับดังนั้นคนที่เช่าหาบูชาก็ ถือว่าสบายใจได้นะครับหากใครสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาได้นะครับ <laughs> ตอนนี้มีแค่สองนะพี่นะเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญวัดสร้างรุ่นอื่นๆนะครับมามาแบ่งปันด้วยนะครับก็วันนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับที่จะมาฝากพี่ๆทุกท่านขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของเราในวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
อปราชิตปาลังเก สีเสปัจวิโภคะเรอภิเสเกสาภพุทธานัง อาคาปาโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินากายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตาเท ปาทาคิเน